สวัสดีค่ะ เติ้ลนะคะ จากบริษัท NTA Pro จำกัดค่ะ บริษัทของเราให้บริการน้ำแข็งหลากหลายรูปแบบ และตอบโจทย์กับกลุ่มธุรกิจทุกประเภทเลยค่ะ วันนี้นะคะเติ้ลจะมารีวิวน้ำแข็งถ้วยเล็กแล้วก็น้ำแข็งถ้วยใหญ่นะคะ ซึ่งกำลังการผลิตของเครื่องรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 200 กิโลกรัมต่อวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถังเก็บกันนะคะว่าเก็บอยู่ที่เท่าไหร่ ถังเก็บตัวนี้จะอยู่ที่ 160 กิโลกรัมค่ะ หรือเทียบเท่าอยู่ที่ประมาณ 8 กระสอบ เดี๋ยวเรามาดู dimension เครื่องนะคะ ตัวนี้ซ้ายไปขวากว้าง 90 เซน ลึกจากข้างหน้ามาข้างหลัง 84 เซน ความสูงของหัวเครื่องจนถึงถังเก็บก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร10 เซนค่ะ ส่วนระบบไฟของเครื่องรุ่นนี้ใช้ได้ทั้ง 2 รูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟ single phase 220 โวลต์และไฟ 3 เฟสก็คือ 380 โวลต์นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนลักษณะการทำงานของเครื่องรุ่นนี้นะคะ จะใช้น้ำผ่านระบบทำความเย็น โดยจะเป็นสเปรย์ฉีดเข้า evaporator หรือแผงคอยล์เย็นนั่นเองค่ะ ใช้เวลาในการผลิตแต่ละรอบนะคะ จะอยู่ที่ 45-50 นาทีโดยประมาณค่ะ รูปแบบน้ำแข็งตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำแข็งยูนิคถ้วยใหญ่ขนาด 4 เซน ลักษณะจะเป็นตัวถ้วยตัน ไม่มีรูตรงกลางทำให้ละลายช้ากว่าน้ำแข็งยูนิคตามท้องตลาดทั่วไป โดยน้ำหนักต่อก้อนนะคะจะอยู่ที่ 38 กรัม การหล่นแต่ละรอบนะคะจะอยู่ที่ 168 ก้อนค่ะ ค่ะสำหรับธุรกิจที่เหมาะกับน้ำแข็งประเภทนี้นะคะ ได้แก่ร้านอาหาร โรงแรม ผับ บาร์ แล้วก็นำไปผลิตแล้วก็จำหน่ายต่อค่ะ อย่างเช่นร้านโชห่วย ร้านขายของชำและก็ประกอบธุรกิจในครัวเรือนสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจน้ำแข็งสะอาดไม่ผ่านมือใคร สามารถติดต่อได้ที่บริษัท NTA Pro จำกัด หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0800800696 หรือติดต่อได้ทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเติ้ลก็ขอรีวิวสินค้าไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ